ครูสันติแข่งกับน้องปื้มครับ ใครอยู่ที่ห้องน้ำอ๋อ ลูกนี้ ยกขึ้นมา คุมโซนได้ดีครับ อยากเห็นหน้าคนไทย ผมแล้วครับ คนภาคหรือเปล่าครับ ใครสองน้ำยาล้างห้องน้ำครับ ได้ไปต่อสุราษฎร์ไหมครับ ไปครับ ครูไปเล่นที่ไหนต่อไปแข่ง ก็หลังไปสุราษฎร์อาจจะมีโอเพ่นเล็กๆน้อยๆครับผมอยู่นราธิวาสครับ พี่สวัสดีคนดูนะครับ
โอ้โห
ขอให้ชนะครับ ไปและเดี๋ยวมาดูใหม่ คุณพียูคุณสันติวางเข้ามาคุมโซนใหม่ครับดูกันบับตีออกครับผมก็ปีแล้วครับจะใกล้2 ปีแล้วโอ้โหตีคาเลยครับ ไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ ซ้อมครับ ซ้อมนั่งซ้อมครับลองมา2 ปียังไม่เคยเก่ง อ๋อ ยังไม่เคยเก่งที่เยียบสู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ ขอให้ได้ไปเจอกันที่สุราษฎร์นะครับ น้องปื้มตีขาครับแต่ขานอกสนาม
แซงไปเอา
ครับ สันติสอนปออะไรครับ สอนตั้งแต่ป
อุ้ย 2 แต้มเลยอ่ะ
.5 ถึงม.3 ครับ
บอกว่าได้อีก1เกมครับอีก10 นาทีครับอ้าวปื้มสวยงามโอ้ลูกนี้สวยครับ10 เต็ม 10เอาปื้มตีเปิดทางวางเข้ามาปื้มสวยงาม10 เต็ม 10ครับลูกนี้ปื้มได้6เมื่อกี้3ไงนี่ครับครับใช่ครับมีคนดูด้วยครับไม่ออกภูเอาหน่อยเต็มเหล็กหน่อย <laughs> วันนี้เล่นไม่ออกครับแต่ปื้มมา top form ครับภูนี่ครับตีต้องเหมือนในคลิปเต็มเหล็กดิที่แล้วไม่เป็นไรครับวันนี้ถือว่าเป็นการซ้อมครับเดี๋ยวนี่ครับเห็นไหมปื้มยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับ drop ตัดสินใจนี่ครับอุ้ยตัดสินใจลูกสุดท้ายนะครับ นักกีฬา ให้อิสระนักกีฬาครับปื้มนี่ติดคืนเอา2แต้มในสนามครับโอ้วันนี้ปื้ม ตีติดคืนนะครับ3แต้มเต็มๆนะครับไม้นี้5-11นะครับ ภูยกขึ้นมา สวยงามลูกนี้ครับภูคุมโซนดีครับมีครับสอนตีหน่อยโอเคครับปื้มนี่ครับตีติดนะครับ ลายตรงนะครับ ภูสวนหรือเปล่าครับผู้ ยกมาตีสวนติดครับ ตีไล่กันเลยครับโอเคครับสวัสดีครับเคยเจอกันอยู่เนาะ โอ้ลูกสุดท้ายตีออกครับอ้าวปื้มน่าจะวางเข้ามาแต้มง่ายๆครับ